บอกเล่าเก้าสิบข่าวประเสริฐนะครับ อี พี หนึ่งนะครับผม ก็จะมาพูดถึงสถานการณ์โลกนะครับวันนี้ สถานการณ์โลกในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คงจะเป็นเวลาอีกไม่นานนะครับ อีกไม่กี่ปีนะครับ ที่ประเทศชาติ ประเทศชาติและประเทศไทยและประชากรโลกจะมีความผันผวนนะครับ ความร้อนนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ทำให้ยุโรปหลายๆประเทศ อเมริกาหลายๆรัฐ น้ำแข็งขั้วโลกเริ่มละลาย และน้ำแข็งที่ไซบีเรียเริ่มละลายนะครับ การก่อตัวของจักรวรรดิใหม่ๆนะครับ ที่ปฏิปักษ์และสู้รบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอล ปาเลสไตน์ รัสเซีย ยูเครนนะครับผม ก็ยังมีการถล่มยิงระเบิด แล้วก็มีการชนวนสงครามหลากหลายนะครับ การเลือกตั้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คาดเดาได้นะครับว่าอนาคตเขาจะบริหารประเทศหรือพาสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปไปสู่ความเสี่ยงอย่างไรนะครับ ที่จะเกิดสงครามนะครับ ความเจ๋ง ความขุนขันขันแน่นหรือความขวานผ่าซากของเขาก็ทำให้ประเทศต่างๆมีผลกระทบนะครับ ทั้งประชาคมยุโรป รัสเซีย แล้วก็ตะวันออกกลางนะครับสำหรับเรื่องพระเจ้านะครับ ได้เข้ามาสู่ประเทศไทยทางอเมริกัน อังกฤษ ยุโรปนะครับ แต่ได้ไปเจริญเติบโตอยู่ในอเมริกา เจริญเติบโตอยู่ในยุโรป แล้วก็เจริญเติบโตอยู่ในแอฟริกานะครับ และฝั่งเอเชียก็เริ่มมีบทบาทในการส่งมิชชันนารีออกไปประกาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นจีน ไม่ว่าจะเป็นแถบอ่าปาเลสไตน์ตะวันออกกลาง แล้วก็ประเทศกลุ่มอาหรับนะครับ พระเจ้าเร่งวันกำหนดของพระองค์นะครับ ให้เราประกาศข่าวประเสริฐและเตรียมตัวรับใช้พระเจ้า ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และรักษาชีวิตเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อที่พระองค์เสด็จกลับมาในครั้งที่สองนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่าวันใดโมงใดกี่ปี หรือเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวิวรณ์และเป็นจริงแน่นอนก็คือโรคระบาดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโรคเอดส์ ไม่ว่าจะเป็นซาร์ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนก เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ อัฟกานิสถานเอง ญี่ปุ่นเอง ภัยสึนามินะครับผม คนเป็นอันมากจะเยือกเย็นลงนะครับ ไม่ว่าจะการรบราฆ่าฟัน การค้ายาเสพติด การข่มขืน การอันธพาล การทะเลาะวิวาท ทำให้เหตุการณ์ต่างๆเร่งวันคืนว่าเราต้อง เร่งทำการและรักษาชีวิตนะครับ ถ้าท่านไม่ประกาศนะครับ วิบัติจะเกิดแก่ท่านนะครับ ข้าพเจ้าเองเช่นกัน ข้าพเจ้าจึงพยายามที่จะประกาศแบ่งปันและรักษาชีวิต และเราสามารถ support การประกาศได้ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานเผื่อนะครับผม การถวายทรัพย์เผื่อการขับรถให้ การทำอาหารให้ การแจกใบปลิวนะครับ การทำดีต่อคน การพูดให้กำลังใจ การสนับสนุน การแนะนำสั่งสอนคนที่หลงทางนะครับ เวลาในโลกนี้เหลืออีกไม่มากนะครับ ผมเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจนถึงห้านาทีนะครับ บอกเล่าเก้าสิบการประกาศ อี พี หนึ่งนะครับ ก็ถ้าพี่น้องทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ได้อยากรู้จักพระเจ้านะครับ พระเจ้าไม่ใช่ศาสนาคริสต์นะครับ พระเจ้าไม่ใช่ มูฮัมหมัดหรือพระอัลเลาะห์ พระเจ้าคือพ่อที่ตามหาลูกนะครับ ที่นำลูกน้อยที่หลงทางกลับสู่บ้าน ถ้าท่านไปยังบ้านหนึ่ง แต่งตัวใส่สูทผูกไทไปขายของ ถ้าเขาไม่อนุญาตให้ท่านเข้าบ้าน ท่านมีโอกาสถูกแจ้งข้อหาบุกรุกและจับกุมเข้าคุกได้นะครับ แต่ถ้าลูกของคุณพ่อคุณแม่โดนหมาฟัดเปียกฝนเปียกปอน หรือเจ็บแผลต่างๆนะครับ เปื้อนโคลนกลับได้บ้าน แล้วหาแม่ แม่จะพาไปอาบน้ำ พาใส่ยา พาทานข้าวแล้วก็นอนอย่างอบอุ่นนะครับ ท่านไม่สามารถจะเข้าสวรรค์ได้ ถ้าท่านไม่รู้จักเจ้าของสวรรค์นะครับ การรู้จักเจ้าของสวรรค์คือผู้สร้างผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ลงมาเกิดแล้ว นามว่าพระเยซูคริสต์ เพื่อตายไถ่บาปโทษทัณฑ์ของมนุษย์ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นะครับ ถ้าท่านอยากรู้จักพระเจ้านะครับ ท่านสามารถอธิษฐาน ไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์ ไม่ต้องเติมเงิน ไม่ต้องใช้วิทยุหรือสมาร์ทโฟน พระองค์ไม่ต้องการเครื่องบูชาดอกไม้ธูปเทียนต่างๆนะครับ ไม่ต้องการเงินปัจจัยนะครับ ท่านจะนำสิ่งใดมาในมาถวายพระเจ้า พระเจ้าต้องการเต็มหัวใจของท่านนะ ถ้าท่านขอจากพระเจ้าเวลานี้ หลับตาลงอธิษฐานตามข้าพเจ้านะครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าได้ยินเรื่องราวของพระองค์ รู้ว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป โปรดยกโทษความผิดบาปโปรดให้อภัยโปรดนำลูกกลับคืนมาสู่ชีวิตและเป็นบุตรของพระองค์ ขอวางใจขอเชื่อขอสรรเสริญพระองค์ ขอติดตามพระองค์โปรดชำระชีวิตของข้าพเจ้าโปรด ให้ข้าพเจ้าได้เจอกับสิ่งดีพระพรที่ดีและเพื่อนที่ดีและให้ลูกเป็นบุตรของพระเจ้าประชากรสวรรค์ถ้าลูกจากโลกนี้เวลาใดลูกจะไปอยู่กับพระเจ้าในเมืองบรมสุขเกษมในฐานในนามพระเจ้า ถ้าในฐานอย่างจริงใจนะครับ ค่ำคืนนี้และทุกๆวันนะครับท่านจะเป็นบุตรของพระเจ้าและท่านจะไม่ขาดจากความรักของพระเจ้านะครับไม่ว่าความตาย ไม่ว่าผีอ่าซาตานทูตสวรรค์ ไม่ว่าความทุกข์ความจน ความเจ็บปวดความท้อแท้ความล้มเหลวความพ่ายแพ้ความอ่อนแอไม่สามารถจะแยกท่านจาก อ้อมอกของพระเจ้าได้เพราะท่านคือลูกของพระเจ้าและประชากรสวรรค์ ขอบคุณพระเจ้าครับ